ลัคนาราศีกันย์เดือนเมษายนนี้เตรียมรับของหนัก เอาเป็นเงินเป็นทองก็แล้วกันนะครับ รวยให้หนัก ตามวิถีการโคจรของดาวเนี่ยเสาราหู ที่เป็นดาวคู่มิตรเข้ามาเจอกัน แล้วที่สำคัญดาวพระเสาร์เนี่ยเป็นดาวภพปุตตะ นะความสุขใจ ลูกหลานบริวาร อารมณ์ที่ดีความสดใสเบิกบานความเป็นเด็กนะครับแล้วที่สำคัญก็หมายถึงลาภลอย การพนันการเสี่ยงโชค โคจรมาเจอกันกับดาวราหูที่เป็นคู่มิตรอยู่ในภพปัตตนิเล็งลัคนาโดยตรง แต่ดาวคู่มิตรคู่นี้เนี่ยเป็นดาวใหญ่ ในรอบ 30-32 ปี ดาวพระเสาร์ดาวใหญ่ที่มีวงโคจรนานในหนึ่งราศีก็ใช้เวลาประมาณ2ปีครึ่งนะครับ เนี่ยในรอบ2ปีครึ่งก็เพิ่งขยับเข้ามาตรงนี้มาอยู่ที่ภพปัตตนิ แล้วระยะเวลากว่า 30-32 ปี ดาวพระเสาร์จึงมาอยู่ตรงนี้แล้วปีนี้มาร่วมกับพระราหูคู่มิตรใหญ่ ให้โชคให้ลาภให้ผลที่ดีต่อดวงชะตานะครับ แล้วก็มีดาวอาทิตย์เข้ามาร่วมด้วยก็ได้คู่ธาตุไฟกับพระเสาร์ จะบอกถึงความกระตือรือร้นความอยู่ไม่นิ่งนะครับการเคลื่อนที่เคลื่อนไหวความทะเยอทะยานความอยากได้อยากมีที่ได้รับแรงกระตุ้นมาจากคนอื่นด้วยเพราะว่าดาวอาทิตย์เนี่ยก็เป็น อุจจาวิราชนะครับมีพลังที่ดีร่วมเป็นคู่ธาตุกับพระเสาร์ แล้วก็ ดาวพุธ พุธนี่ก็เป็นดาวประจำตัวคุณ พอพระเสาร์เข้ามาก็มีกำลังขึ้นเพราะเสาร์จะส่งกำลังให้เรียกว่าคู่สมพลกัน คือการได้รับการเกื้อหนุนสนับสนุนช่วยเหลือนะครับการอุปถัมภ์ค้ำชูส่งพลังให้แก่กัน แล้วก็มีคนให้การสนับสนุนมีกำลังใจที่ดีขึ้นมา เนี่ยดาวพระเสาร์ที่เป็นดาวภพปุตตะเข้ามาเล็งลักมาเจออาทิตย์มาเจอราหูมาเจอพุธนะครับแต่พอมาเจอศุกร์ก็อาจจะมีเรื่องขัดใจกันนิดนึงเพราะว่าดาวคู่ศัตรูกัน และอาทิตย์นี่ก็เจอกับราหูนี่ไม่ได้มีเหตุต้องเดือดร้อนเสียทรัพย์นะครับความพลัดพรากตกงานเหนื่อยยากลำบากอ้าวหลายเรื่องหลายราวอีรุงตุงนังแต่ที่จะเห็นเด่นชัดที่สุดก็เสาร์กับราหูนี่แหละเพราะอะไร องศาเขาสนิทกันด้วย จรเข้ามาเนี่ย สนิทกันในระยะที่1และ2องศานะครับเสาร์เข้ามาตอนแรกได้1องศา ราหูนี่ก็ อยู่ที่1องศา ในช่วงเมษายนนี้ถึงช่วงกลางเดือนหน่อยนะครับ จากนั้นพระเสาร์ก็เสิร์ชเร็วได้2องศา แต่ก็ถือว่าองศาใกล้กับพระราหูห่างกันไม่เกิน5องศาก็ส่งอิทธิพลต่อกัน จะเกิดเรื่องราวอะไรยังไงขึ้นบ้างล่ะทีนี้ ในความหมายพระเสาร์กล่าวไปแล้ว ในความหมายดาวแต่ละดวงล่ะ ตัวคุณคือดาวพุธนะครับ พุธทำหน้าที่2อย่างคือดาวภพกัมมะหมายถึงภาระหน้าที่การงานสถานที่ทำงาน และพฤติกรรมการกระทำตนด้วย ก็ยังหมายถึงดาวตนุลักษ์ได้แก่ดาวประจำตัวเอง แต่โคจรในภพปัตตนิเนี่ย ก็จะหมายความว่าตัวเองไปพึ่งพาอาศัยคนอื่น สัตว์สายไม่มั่นคงและค่อนข้างจะอ่อนกำลัง เสี่ยงมากต่อความอ่อนแอโรคภัยไข้เจ็บนะครับ เนี่ยดาวพุธเป็นประแล้วก็ เป็นนิด ที่ต้องระวังให้มากที่สุดคือคำพูดคำจาต่อคนที่เกี่ยวข้องผูกพันในฐานะเป็นคนรัก หุ้นส่วนคนที่มีสัญญาพันธสัญญาคนที่มีผลประโยชน์ร่วมกัน หรือบางคนมีคดีความ ระวังวาจาตัวเองที่จะไปกระทบทำให้เรื่องเล็กๆน้อยๆกลายเป็นคดีความใหญ่ ระวังวาจาเป็นที่สุดเนี่ยเรื่องที่ต้องระวังระวังไว้แล้วผ่านนะครับอีกประการหนึ่งพุธในฐานะที่เป็นดาวประจำตัวเมื่อโคจรร่วมกับราหูนี่สำคัญเป็นดาวคู่ศัตรูกันมีโอกาสถูกยกเลิกสัญญาได้สูงก็วาจาตนนะครับแต่สิ่งที่ควรระมัดระวังเพิ่มเติมคือเรื่องของสุขภาพ อยู่ในตำแหน่งที่เสีย ในภพปัตตนินะครับ ช่องท้องช่องครรภ์ทวารหนักทวารเบานะ ของสุภาพบุรุษก็พึงระวังช่วงอวัยวะเพศเกี่ยวเนื่องนะครับ อาจจะมีเหตุทุกข์ภัยเกิดขึ้นดูแลความสะอาด ให้ดี บางคนมีโอกาสก็ไปตรวจสุขภาพนะครับโดยเฉพาะสุขภาพในเรื่องช่องท้องและทางเพศ เมื่อราหูเจอกับพุธเรื่องอาหารการกินก็ให้ระวังพิษภัยยิ่งมีพระศุกร์ศุกร์ก็ถอยหลังพุธก็ถอยหลัง ก็จะหมายถึงของหมักของดองสุรายาเมาก็ควรเว้น สิ่งเหล่านี้จะนำไปสู่โรคภัยไข้เจ็บความเสียหายและคดีความนะครับแต่ถ้าเลี่ยงได้ก็นับว่าไม่ประมาทอาจจะมีบ้างท้องเสียท้องอืด นะหรือไม่ก็บรรดาเชื้อโรคที่เข้าทางทวารหนักทวารเบานะครับก็ระวังเรื่องเหล่านี้ตั้งแต่14มีนาไปถึง14เมษายนนะครับเดือนหนึ่ง อาทิตย์ดาววินาศก็เข้ามาอยู่ตรงนี้ เมื่ออาทิตย์ดับเจอราหูเนี่ยอาจจะทำให้เสียหายนะครับเรื่องที่จะเสียหายมากที่สุดก็เรื่องของความรักแต่ถ้าไม่ประมาทรู้วิธีการแก้ไขก็จะกลายเป็นว่า การได้ลาภได้ผลมีโชคมีชัยจากคนที่รักได้ บางคนมีความสุขใจ ได้คนที่รักเกื้อหนุน แม้บางอย่างอาจจะขุ่นข้องหมองใจผิดหวัง ก็เพราะว่ามีศุกร์อยู่ด้วยศัตรูกับพระเสาร์จะบอกถึงความผิดหวังการหย่าร้างนะครับ วาจาตนความหลงผิด และความเชื่อใจสำคัญที่สุด ที่จะทำให้เกิดความเสียหาย เพราะฉะนั้นก็ คิดอะไรให้ถี่ถ้วน อย่าหลงผิด อย่าหลงคำคน และก็จะได้ไว้วางใจคนอื่นมากเกินไป ก็พิจารณาดังนี้ แต่ในฐานะที่ดาวใหญ่ๆ อย่างดาวพระเสาร์เป็นดาวภพปุตตะ มาร่วมเนี่ยจงรับพลังของดาวพระเสาร์นะครับ เสาร์เจอพุธคือตัวคุณเอง ลูกน้องลูกหลานบริวารส่งเสริมเกื้อหนุนกันนะครับ รับความช่วยเหลือจากคนเหล่านั้น มีสิ่งใหม่ๆใดๆเกิดขึ้นในชีวิต อย่าปล่อยโอกาสนั้น ให้เลยไป บางคนโสดอยู่ก็จะมีคนใหม่เข้ามา แต่การที่เป็นพระเสาร์อาจจะมีตำหนิอยู่ด้วย แต่ก็จะเข้ามาสนับสนุนช่วงที่คุณอ่อนแอเนี่ยให้คุณรอดนะครับ อันนี้ถือว่าความเด่นของพระเสาร์แต่ความที่พระเสาร์เข้ามาในภพปัตตนิเนี่ย เล็งลัคนาโดยตรง แล้วที่สำคัญก็คือชนกับพระศุกร์ด้วย ก็อาจจะเกิดพินทุบาทรอยร้าวในเรื่องของความรัก อาจจะมีความเดือดร้อนวุ่นวายอยู่พอสมควร ก็ระมัดระวังวาจาตนเป็นสำคัญนะครับ แล้วก็สุขภาพตัวเองด้วยนะ แต่ทีนี้ดาวอีกดวงหนึ่งดาวใหญ่เลย พระราหูเนี่ยก็ต้องกล่าวถึง เป็นดาวภพอริ เมื่ออยู่ในภพปัตตนิเนี่ยก็อาจจะบอกว่าอาจจะมีปัญหา มีหนี้สิน มีอุปสรรคที่เกี่ยวข้อง ทั้งชีวิตรักก็อาจจะมีปัญหาบ้าง เรื่องสุขภาพก็อาจจะมีเรื่องหนี้เรื่องสินต่างๆ ทำให้ค่อนข้างจะอึดอัดอยู่ลำบาก แต่พอเสาเข้ามา ได้คู่มิตรกับราหู จะกลายเป็นว่าเป็นคนที่มีเครดิตดี ได้ลาภได้ผลนะ กู้ได้ยืมได้นะครับ แล้วก็มีโชคใหญ่ เนี่ยพระอสุรินโคจรต้องเสารานะ ถือว่าเป็นช่วงที่ค่อนข้างจะเด่นนะครับ เรื่องความมั่งมีและร่ำรวย และดวงได้ซึ่งอุดมเกณฑ์เรียกว่าดวงเศรษฐี ยังไง แม้ว่าดาวพวกนี้จะไม่ดีนะ มารุมมาต้ม คำครูท่านว่า ณระมีโสโร วุโธ ชีโว สุโกเล่า สหัตตนุพันธุเขาเอาปัตตนิและลาภา ปัตตนิภพ ปัตตนิภพแห่งความรัก เพศตรงข้าม การร่วมหุ้นลงทุน มีพระเสาร์ หนึ่งดวงดวงใหญ่ด้วยแล้วเสาร์เป็นดาวปุตตะลาภลอยการพนันการเสี่ยงโชคความสุขใจรักใหม่โครงการใหม่ลูกค้าใหม่ สิ่งใหม่ๆในชีวิตแม้จะเก่ามาจากคนอื่นก็ตามแต่ใหม่สำหรับเราเนี่ยพระเสาร์มาหนึ่งดวงแล้วนะ ได้อุดมเกณฑ์นะครับตัวเองแม้จะเสียสำหรับราศีอื่นไงแต่ของ ราศีที่เป็นนระโดยเฉพาะราศีกันเนี่ยกลับดีแต่ต้องพึ่งคนอื่นเพราะว่ายังไงก็ตามพุธอ่อนแอพุธเป็นนิดเรียกว่าอ่อนแอ ระวังวาจาตัวเองไว้ก็ดีแล้วนะครับ แล้วก็ร่วมกับพระศุกร์ศุกร์นี่ก็ได้อุดมเกณฑ์นะครับ3ดวงเลยอ่ะ อันนี้ในรอบกี่ปีจึงจะมาอย่างนี้ที่มีพระเสาร์เข้ามา32ปีเลยนะ นี่เรียกว่าดวงอุดมเกณฑ์ดาวใหญ่เข้ามารวยให้หนักก็แล้วกัน รับให้อยู่แต่มันก็นำมาซึ่งภาระที่หนักเช่นเดียวกันนะ หนักอกหนักใจมีเงินเยอะไม่รู้จะไปเก็บที่ไหนหายไปบาทเดียวก็เป็นทุกข์หนักอกหนักใจ บางคนก็ยอมที่จะหนักแต่ขณะเดียวกันเมื่อราหูยังอยู่ด้วยก็อย่าได้ไว้ใจทางอย่าได้วางใจคนเพราะว่าราหูเจอพุธคู่ศัตรูราหูเจอ เสาร์เจอเสาร์ดีแต่เจอศุกร์เนี่ยไม่ดี ความหลงเชื่อความไว้ใจใจดีเกินไปถูกหลอกถูกโกงง่ายราหูเจอพุธก็คู่ศัตรูนะพุธอันธพาลวิวาทราหู ย่อมมีเรื่องร้อนกระวนกระวายเนี่ยเสียหายเกิดขึ้นด้วย ส่วนใหญ่คนที่วาจาไม่ดี คำพูดไม่ได้ เสน่หาไม่ยอมสร้าง และก็หลงไหลมัวเมาไปกับบรรดาอบายมุขมีหนี้ไม่ใช้หนี้หาเรื่องก่อแต่คดีความ นี่ก็เป็นช่วงที่จะวิบัติ เสียหายนะครับ เป็นไปได้ทั้งสองอย่างอยู่ที่พฤติกรรมการกระทำของตัวเอง นะแทนที่จะอุดมเกณฑ์มั่งมีร่ำรวยเป็นเศรษฐีอยู่ภายนอกแต่ดันไปเป็นเศรษฐีอยู่ภายใน มีเงินมีทองเหมือนกันนะอยู่ข้างในนะ แต่มันก็เป็นความทุกข์นะครับถูกกักถูกขังไว้ข้างในไม่ดีเนี่ยช่วงที่อาทิตย์อยู่กับราหูพุธอยู่กับราหู ศุกร์อยู่กับราหูเป็นช่วงที่ประมาทมิได้จนกว่าราหูจะย้ายเข้าสู่ภพอริ นะครับแต่ก็กลางพฤษภาคมเพราะฉะนั้นแม้ว่าดวงเศรษฐีจะมีมาแล้วแต่ถ้าหลงและประมาทพลั้งเผลอ ก็เสียหายมากได้เช่นเดียวกันนะ จะเอาหนักเงินหนักทองอุ้มเงินอุ้มทองหนักรวยให้หนัก หรือจะไปอุ้มลูกตุ้มมีโซ่ล่าม นั่นก็หนักเหมือนกัน ก็พิจารณาที่พฤติกรรมการกระทำของตัวเองเป็นสำคัญนะครับ แต่ว่าดาวภพปัตตนิเนี่ยจะช่วยเหลือ ยังไง ดาวพระฤหัสบดีเป็นดาวภพปัตตนิ มารุมมาตุ้มกันอยู่ตรงนี้ แต่พระฤหัสบดีเนี่ยโคจรอยู่ที่ภพสุภะ เจ้านาย ความดีความงามศีลธรรมจรรยา กฎหมายความถูกต้อง แล้วก็ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ เกื้อหนุนช่วยเหลือฟังบ้างปฏิบัติตามด้วย จะทำให้ตัวเองเจริญก้าวหน้า มั่งมีร่ำรวยเป็นเศรษฐี หนักด้วยการอุ้มเงินอุ้มทอง ไม่ใช่หนักเพราะอุ้มลูกตุ้มแล้วมีโซ่ล่าม เป็นไปได้ทั้งสอง ถ้าหากไม่มีศีลธรรมล่วงละเมิดกฎหมาย ก็อาจจะได้อุ้มลูกตุ้มเหล็ก มีโซ่ล่ามหนักๆ แต่ถ้า ไว้วางใจผู้หลักผู้ใหญ่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ อยู่ในศีลธรรมอันดีงาม พระราชบดีจะส่งเสริมต่อดวงชะตามาก นี่เรียกว่าดวงเศรษฐี รวยให้หนักเลย เป็นช่วงที่ดาวพระเสาร์ดาวภพปุตตะ โคจรมาเจอกับพระราหู แล้วก็เจ้าเรือนปัตตนิที่เสาราหูมาอยู่นี้ ก็อยู่ที่ภพสุภะซ้ำในนวางเป็นมหาอุดในภพลาภะ จะมั่งมีร่ำรวยมีแต่ลาภมีแต่ผล นี่เรียกว่าดวงเศรษฐีนะครับ แต่ก็มีดาวบาปเคราะห์ร่วมอยู่ ก็บอกแล้วว่ามันมีความหมายอย่างไร พิจารณาให้ถี่ถ้วน นะ อย่าเพิ่งหลงรวย เพราะในความรวยมันมียาพิษเจืออยู่ แยกยาพิษให้ออก ความร้ายทั้งหลาย ทั้งเริ่มจากจิตใจคิดไม่ดี ก็จะพูดไม่ดี ทำไม่ดี นั่นคือพิษภายใน พิจารณาให้ถี่ถ้วน ใครที่โลภหลงวาจาไม่ดี กล่าวร้ายว่าร้าย สิ่งนั้นจะสะท้อนเข้าหาตัวเองให้เสียหาย ผู้ใดที่มัก กล่าวความจริง สรรเสริญยกย่องคนที่ควรยกย่อง เกื้อหนุนผู้หลักผู้ใหญ่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ อยู่ในศีลธรรมอันดี เนี่ยดวงเศรษฐีมาแล้ว จะเรียกว่า ทิฏฐธรรมเวทนียกรรม แปลว่ากรรมในปัจจุบันที่ทำแล้วจะให้ผลอานิสงส์ทันทีในปัจจุบันชาตินี้ แต่บางอย่างก็ต้องดูที่พื้นดวงชะตา บางทีทำแล้วทำบุญแล้วยังไม่มีลาภไม่มีผลไม่รวยสักที บางทีบาปกรรมก็ให้ผลอยู่ ดูที่พื้นดวงชะตา และกุศลกรรมความดีงามบางอย่าง จะให้ผลในภพภูมิที่ไปเกิด เรียกว่าอุปัชชเวทนียกรรมนะครับ หรืออาจจะให้ในภพภูมิถัดๆไปเรียกว่าสัมปรายิกะ เวทนียกรรม เนี่ยเรื่องของคุณงามความดีไม่ใช่ว่าทำดีแล้วฉันจะต้องเห็นผล ไม่ใช่ มันไม่บริสุทธิ์ถ้าหวังอย่างนั้น เพราะว่ามันเจือด้วยความโลภหรือตัวตัณหา เพราะอยากจะได้จึงทำ มันก็จะเจือด้วยความตระหนี่ความโลภความอยากได้ มันจะเป็นมโนทุจริต มันไม่ดี เมื่อจะทำความดี มันดีตรงที่ทำ ขอให้ได้ทำ นะ แต่เมื่อได้ทำแล้วค่อยทำความปรารถนา อานิสงส์ผลบุญนั้นก็จะปรากฏ ช่วงนี้ดวงได้ซึ่ง อุดมเกณฑ์ตลอดทั้งเดือนด้วยนะครับ 3 ดวง โดยเฉพาะเสาร์ดาวภพปุตตะลาภลอย ลูกน้องลูกหลานบริวารการพนันการเสี่ยงโชค สิ่งใหม่ๆคงโปรเจกต์โครงการใหม่คนใหม่ เข้ามาในชีวิต จะเกื้อหนุนคุณที่อ่อนแออยู่ให้มีพลังขึ้น นี่เรียกว่าอุดมแปลว่ายอดเยี่ยม เสร็จแล้ว พุธศุกร์เป็นดาวคู่ธาตุน้ำ มาอยู่ในภพปัตตนิ เกื้อหนุนเพื่อนพี่น้อง สงเคราะห์คนที่รักดูแล ทั้งวาจาให้กำลังใจให้เกียรติ ทั้งใจทุ่มเทเต็มร้อยให้กับคนที่รัก เช่นนี้แล้วก็จะได้ซึ่งอุดมเกณฑ์นะครับ แล้วการทำการทำงานพุธคือดาวภพกัมมะ เมื่อมาเกาะเป็นประเป็นนิดมันสัดสายไม่มั่นคง แต่จงอยู่เหนือดาว คือตั้งใจทำการทำงานให้ยอดเยี่ยมยอดยิ่ง จะได้ซึ่งอุดมแปลว่ายอดเยี่ยม นี่คือพุธนะครับ พอร่วมกับพระศุกร์แล้วได้คู่ธาตุน้ำก็จะยิ่งเสริมให้ตัวเองมั่งมีและร่ำรวย นี่เรียกว่าดวงอุดมเกณฑ์ นะ แต่บางอย่างต้องฝืนใจประเภท เกลียดตัวกินไข่ เกลียดปลาไหลกินน้ำแกง เพราะอะไร ศุกร์แม้ว่าจะเป็นมหาอุดและได้อุดมเกณฑ์ พระเสาร์ ได้อุดมเกณฑ์ แต่เป็นคู่ศัตรูกันอีก บางอย่างก็ต้อง ฝืนใจทำ บางอย่างเราไม่ได้ชอบใจทั้งหมด แต่มันเป็นเรื่องที่ดีและถูกต้อง จึงต้องทำ นะครับ บางอย่างอยากก็ต้องอด เพราะสิ่งนั้นมันจะนำมาซึ่งโรคภัยไข้เจ็บ เสี่ยงมาก ท้องเสีย เสี่ยงมากต่อโรคภัยไข้เจ็บหรือโรคติดต่อทางเพศให้ระวังให้ดี นะครับในส่วนที่เสียมีส่วนที่ดีมีแต่ดีซะมากกว่าอยู่ที่พฤติกรรมการกระทำของตัวคุณเองนะครับ ทีนี้ก็จะไปดูเรื่องการเงินมั่งแยกไปทีละดวงการเงินก็คือดาวพระศุกร์นี่แหละครับแล้วก็เป็น ดาวภพสุภะด้วย เจ้านายความดีงามผู้หลักผู้ใหญ่ลัคนาราศีกันเนี่ย รักษาความดีงาม จะมีเงินมีทองนะครับใกล้ชิด ผู้หลักผู้ใหญ่ พ่อเจ้านายครูบาอาจารย์อุปถากบำรุงดูแลจะมีเงินมีทอง นี่คือพระศุกร์เป็นดาวภพสุภะความดีความงาม แล้วก็เป็นดาวการเงินด้วยนะครับแล้วในปัจจุบันนี้พระศุกร์โคจรเป็นมหาอุดในภพปัตตนิเพศตรงข้ามคู่ครองคนรักคนอื่น เอกสารสัญญาอยู่ตรงนี้ตลอดทั้งเดือนด้วยแล้วก็ เกือบตลอดทั้งเดือนในระหว่างพระศุกร์ราชาโชคอยู่ในภพลาภะ ไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองโชคลาภวาสนาคนที่รักจักเกื้อหนุนหรือบางทีคนอื่นอำนวยให้ ก็ตามคนอื่นไปคนอื่นมีใครบ้างล่ะมาสัมพันธ์กับดาวพระศุกร์ในระหว่างพฤหัสคือดาวภพปัตตนิคู่ครองคนรักโคจรในภพสุภะอาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้เจ้านายก็ได้ที่จะคอยเกื้อหนุนพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับ แล้วพฤหัสก็คือดาวภพพันธุด้วยแม่ญาติบ้านเรือนที่อยู่อาศัย มาหนุนกับพระศุกร์ เงินทองของคุณความเจริญก้าวหน้าของคุณและอยู่ในภพลาภะคนเหล่านั้นจะเกื้อหนุน นะเรียกว่าคู่ทรัพย์คู่โชคนะครับให้มีลาภให้มีผล ก็ตามท่านไป แต่พระศุกร์ก็ร่วมกับดาวพระเสาร์เสาร์เนี่ยเป็นประเกษตรมาจากภพปุตตะ อันนี้จะต้องสร้างกุศลสักนิดหนึ่งสงเคราะห์บุตรหลานบริวารแม้บางอย่างจะไม่ชอบใจลูกหลานดื้อรั้นว่ามิฟังความ ก็ตาม หรือจะสงเคราะห์เด็กกำพร้าแม้แต่สัตว์ที่ร้องขอชีวิต นะครับจะช่วยลดความเป็นประของพระเสาร์ลงไม่ทำให้ลาภผลเสียหายแล้วก็ไม่ทำให้พระศุกร์ด้อยลงไปเพราะศุกร์กับเสาร์เนี่ยเป็นดาวคู่ศัตรูกัน แล้วเสาร์ให้โทษซะด้วยทำลายลาภผล เพราะฉะนั้นก็ไปเสียลาภผลก่อนคือการสละทรัพย์ทำบุญกับเด็กกำพร้าวัดถ้ำตะโกทำไป บวชสามเณรภาคฤดูร้อนทำไปนะครับจักได้เป็นกุศลจะลดความร้ายกาจของพระเสาร์เพราะว่าเสาร์เป็นประจากภพปุตตะเราช่วยเด็กแล้วไม่ใช่ลูกไม่ใช่หลานเราเราก็สละแบ่งปันเกื้อหนุนก็นี่แหละพระเสาร์เสียลาภเสียผลไปกับเรื่องพวกนี้แล้ว แล้วให้พระศุกร์ทำงานให้เต็มที่ราชาโชคในภพลาภะกุศลผลบุญที่ทำให้ลาภให้ผลเป็นเงินเป็นทองนะครับส่วน ราหูคือดาวภพอริจะอยู่ในภพลาภะตลอด ใครมีหนี้มีสินชดใช้ มีโรคมีภัยรีบรักษา มีปัญหารีบแก้ไข มีผู้ใหญ่ต้องดูแล เมื่อพระราหูถูกปฏิบัติเช่นนี้แล้ว ราหูจุลจักรในภพลาภะจะได้ลาภได้ผลตลอดทั้งเดือนนะ ราหูอยู่ตรงนี้เมษายน ลาภผลโชคลาภเครดิต ใบแจ้งหนี้กรมธรรม์ประกันภัย มีตัวเลขปรากฏ เอามาเสี่ยงโชคได้ อยู่ตรงนี้เองนะครับ อันนี้คือพระราหู เขาจะเกื้อหนุนแบบนี้ แต่ต้องไปแก้ดังกล่าวก่อน ดาวการเงินก็ถือว่าเด่นตลอดทั้งเดือน แต่ว่าก็มีดาวคู่ศัตรูเข้ามาเกี่ยวข้อง แก้เคราะห์แก้เคล็ดตามที่อธิบาย ฟังไปไม่รู้เรื่อง ค่อยๆเรียบเรียงและลำดับอยู่ที่พื้นฐานสติปัญญาความคิดอ่านแต่ละคนทั้งสิ้นนะครับ ฟังด้วยปัญญาแล้วก็มาพินิจพิเคราะห์ ด้วยพื้นฐานความรู้ของตัวเอง แล้วก็ปฏิบัติไป ไม่เป็นก็ตามพ่อแม่ครูบาอาจารย์นำพา จักมีแต่โชคมีแต่ชัยมีแต่ลาภมีแต่ผลนะครับ เพื่อนพี่น้องเป็นไง การเดินทางสังคม ต้นเดือนอยู่ที่ภพกัมมะร่วมงานส่งเสริมกันดี แต่พอกลางเดือนมาเตรียมไว้จ่ายเตรียมไว้เสียครับ บางทีก็จะมีคนมาขอกู้ขอยืม เพื่อนร่วมงานพี่น้อง คนรู้จักนะ แต่ที่ต้องระวังตรงมิจฉาชีพ อังคารจะมาเป็นนิจในภพลาภะ อันนี้ก็จะหมายความว่า จะมีเรื่องของค่าใช้จ่ายมีความสิ้นเปลืองเกิดขึ้น โดยเฉพาะเรื่องของสังคมเพื่อนพี่น้อง อ้าว สงกรานต์ออกโรงทานสิครับ ไป เยี่ยม ญาติพี่น้องผู้หลักผู้ใหญ่ ไปรดน้ำดำหัว ครูบาอาจารย์ พระสงฆ์องค์เจ้า เจ้านาย นะ เป็นการแก้เคล็ดเสริมดวงนะครับ จะทำให้อังคารมีเสน่ห์ขึ้น นะ แล้วก็อังคารจะ เป็นนิจอ่อนกำลังในภพลาภะ ลาภผลต้องเก็บทีละน้อยทีละนิด ค่อยๆสะสมไปนะครับ อย่าเอาทีละมากๆ ค่อยๆเก็บทีละนิดจะมั่งมีและร่ำรวย อันนี้หมายความว่าอังคารอ่อนกำลังในภพลาภะ เขาจะมาทำให้ สิ่งใหญ่ๆเสียหาย แต่เราก็ค่อยๆเก็บ ค่อยๆภาคเพียรพยายามเข้มแข็งอดทน อังคารให้ซึ่งความเบื่อหน่ายท้อแท้ใน ภพลาภะ เมื่อไม่มีลาภไม่มีผล น้อยอกน้อยใจ โน่นนี่นั่น ตีอกชกไหล่ตีโพยตีพาย ทำไมกันไม่มีลาภเลย อย่าไปสนใจเรื่องพวกนี้ ลาภผลอาจจะไม่ได้ให้ในตอนนี้ แต่ความดีนั้นมีผล อาจจะให้ในวันพรุ่งนี้นะครับ ค่อยๆเรียงลำดับไป แล้วทีนี้เมื่ออังคารดาวภพสหัชชะ แล้วก็ดาวภพมรณะมาอยู่ที่ลาภะ จงสละแบ่งปัน เกื้อหนุนคนป่วยคนเจ็บคนตายเพื่อเป็นการแก้เคล็ดพระอังคารนะครับ เสียสละรายได้ แล้วอังคารก็จะไม่มีพิษโทษภัยมาก โดยเฉพาะคนที่ประมาทอยู่เมื่ออังคารเข้าในภพลาภะนวาง จะเจอกับดาวพระเสาร์ ซึ่งเสาร์เป็นประจะเสียหายเพราะอารมณ์การดื่มความมึนเมามัวเมาการเสพสุรายาเมาเที่ยวยามวิกาล ลูกน้องลูกหลานบริวาร มีปัญหามาให้เรื่องเจ็บตัวอุบัติเหตุอาจจะทำให้เสียทรัพย์เนี่ยถ้าคนที่ประมาทพลั้งเผลออยู่นะครับ ตั้งแต่วันที่3เมษา ถึงวันที่11เมษายนเสี่ยงมากในช่วงที่อังคารให้โทษ แต่พอเลยนั้นไป อังคารจะเข้าสู่ภพวินาศ อันนี้ก็อาจจะมีเรื่องที่ไม่ดีคือเพื่อนบางคนนินทาว่าร้ายแทงข้างหลัง ปล่อยไปอโหสิกรรมเมตตาจะยุติทุกอย่างอังคารจะเข้ามากลุ่มลักเป็นมหาจักรมีเรื่องให้เหนื่อยเหนื่อยได้ลบผลตอบแทนแม้จะไม่มากแต่ก็จะได้อังคารมหาจักรในนวางตั้งแต่วันที่19ถึง27เมษายนนะครับแต่ก็จะมีพฤหัสเข้ามาช่วยอยู่เข้ามาช่วยหนุนเนี่ยดูในนวางไต่ตามลำดับไปแต่ว่าภาพลักษณ์ ของดวงชะตาใหญ่ๆดาวใหญ่ๆตลอดทั้งเดือนเนี่ยให้คุณต่อดวงชะตาเป็นอย่างมากโดยเฉพาะดวงอุดมเกณฑ์เรียกว่าดวงเศรษฐี ดาวภพปุตตะ ดาวการเงินอยู่ที่ภพปัตตนิได้ซึ่งอุดมเกณฑ์ตัวคุณเองด้วยได้ซึ่งอุดมเกณฑ์พุธศุกร์เสาร์ เรียกว่าดวงเศรษฐีแต่ก็มีเรื่องที่จะต้องระมัดระวังดังกล่าวมาแล้วนะครับวิธีการแก้เคราะห์แก้เคล็ดก็บอกแล้วเพื่อบรรเทาเบาบางเรื่องที่ไม่ดี ให้มีแต่เรื่องดีๆเข้ามาเพราะเมษาเป็นช่วงดวงเศรษฐีรวยให้หนักนะครับ รวยแล้วก็รู้จักสงเคราะห์แบ่งปันเกื้อหนุนบุคคลอื่นสร้างบุญสร้างกุศลไว้เพราะทรัพย์นั้นมันมีเสื่อมมีหมดแต่กุศลที่สร้างไม่เสื่อมไม่หมด จะคอยดูแลคุ้มครองรักษาตนไปทุกภพทุกชาติที่ไปเกิดนะครับ